เพื่อนๆครับ น้องนินว่าจะไปโรงเรียนตอนเช้าวันนี้อ่ะเดี๋ยวนินว่าจะเอาผักไปฝากครูด้วยครับปะเดี๋ยวนินพาไปตัดผักกัน FC ทุกคน ต้นไหนดีนะ ต้นไหนดีนะ ต้นนี้ดีกว่ากับต้นนี้ อุ้ยมันจะเป็นยังไงใจตื่นเต้น เอาต้นนี้ดีกว่า FC กับต้นนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดกันเลย คูณมันใช่ไหม อุ้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย เอาต้นนี้ดีกว่ากับอีกต้นหนึ่งดีกว่า มีใบมาเดี๋ยวเด็ดออกนิดนึง ก่อน FC ก่อนจะกัด อุ้ย อู้ผักสวยเลย FC ดู สวยเลย เพื่อนๆต้องเห็นว่าเอาสลัดหอมดีกว่า ต้องเห็นว่าคุณครูนี่น่ะชอบกินสลัดหอม เดี๋ยวมาตัดกันเลย อู้ ถูก นี่ อุ้ยใหญ่จังเลยอ่ะ FC ตัวนี้ ใหญ่เลย FC โอ้ยสวยจังเลย ใหญ่มากเลยน่ากินจังเลย เพื่อนเดี๋ยววันนี้น้องนินจะมาติดโลโก้ใส่หูผักด้วยนะครับ ตอนที่เก็บผักเสร็จจะไปโรงเรียน ว่าจะติดโลโก้ใส่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาแกะติดใส่เลยนะครับ นี่ ชีส ปึ๊บ นี่เห็นไหม FC นี่คือผักปลอดสารของนินเองนะครับ เดี๋ยวนินจะเดินเอาผักไปให้คุณครูเลยนะครับ
น้องดินมันสั้นไงนิ้วเล็กไง กินไม่ได้เลย
น้ำท่วม
น้ำมันท่วม แย่ลงไปลึกๆลึกๆ เอออย่าทำให้มันแตกนะ
ที่มันเป็นรูแบบโค้ง
ใช่ ถูกแล้วลูก
ผักเป็นรูตรง
โอ้น้องดินทำเองเป็นด้วยนะน่ะแม่ไม่ได้สอนนะน่ะ ลูกทำเองเลยนะพ่อ ปลูกปลูกอู้อู้
โอ้
เอา
นี่ปลูกนี่
ครับเดี๋ยวแม่ปลูกตรงนี้
ให้เราปลูกนี่ก่อนละ อืม
<laughs> เพลงอะไร แต่พี่โป้ยเพลงอะไร
แต่พูดยังไม่ขาดคำเลยขาดซะแล้ว
ไหน ไปเอาต้นใหม่มาไปเอาต้นใหม่มา
แต่พูดยังไม่ขาดคำเลย
เออมันยังไม่หักลูกมันใส่ได้นี่มันดินมันหลุดเฉยๆค่อยๆทำลูก
แม่พูดยังไม่ขาดคำเลย
นั่นแหละค่อยๆถาง
ดินหลุดแล้ว
ดินมันหลุดเฉยๆต้นมันยังไม่หักลูก
มันเตรียมตัวพร้อมจะหักแน่ๆเลยว่า
น้องดินก็ต้องทำมันเบาๆสิลูกอย่าทำแรงมันเป็นสลัดต้นมันอ่อนลูก
ต้นมันเอียงอ่ะ ต้นมันเอียงอ่ะ
ใช่เป็นสลัดต้นมันอ่อน
แม่หาหลักอะไรมันหรอ
น้องดินก็ต้องทำเบาๆสิลูก
ไม่ใช่หาหลักสิ
หาหลักมันจะมีหลักด้วยเหรอลูก
ก็หลักไม้เล็กๆเลยเนี่ยแบบนี้อ่ะ
พี่น้องจ๋า ตกแลงมา แดดเริ่มอ่อนๆลงแล้วก็ได้เวลาออกเฮ็ดเวียกของพวกเฮาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าก็เฮ็ดงานอยู่ในสวนคือเก่านะจ๊ะสาวอยู่ก็มาปลูกผักคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องนี่ด้านหลังสาวอยู่นี่สาวอยู่ปลูกสลัดแก้วหรือว่าผักกาดแก้วนะจ๊ะจะห่อหัวกลมๆคล้ายๆกะหล่ำปลีล่ะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ปลูกเรียบร้อยแล้วจ้ะปลูกกับน้องดินปลูกซอยแม่แล้วล่ะก็แล่นนี้แล้วไปเล่นทางอื่นแล้ว <laughs> ตามภาษาเด็กน้อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เฮ็ดแหน่เล่นแหน่ ส่วนแปลงด้านนี้ สาวอยู่ปลูกได้3 มื้อแล้วจ้ะเป็นผักกาดตีนหมีผักกาดเขียวปีเฮานี่นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ3 มื้อกำลังแตกยอดแทงยอดขึ้นงามๆเลย นี่ด้านนี้ก็ที่สาวอยู่ปลูกแล้วเมื่อกี้นี้แล้วจ้ะ เป็นสลัดแก้ว สาวอยู่กะ ดกต้นเพิ่นใหญ่ๆงามๆเลือกเอานะจ๊ะปลูกก่อนที่เหลือก็เดี๋ยวเพาะเลี้ยงไปอีกให้เพิ่นใหญ่ขึ้นงามขึ้นกว่านี้อีกนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวหาแปลงลงอีกเรื่อยๆด้านนี้ก็ยังบ่ทันได้ขุดอยู่จ้ะเดี๋ยวบ่าวต้อมเพิ่นก็จะขุดแล้วก็พรวนดินตากดินคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเฮ็ดวนไปอยู่ในสวนเฮา ส่วนพี่น้องเห็นด้านนี้ ทุกคลิปที่ผ่านมาถือว่าเห็นมี ท่อสปริงเกอร์เนาะสิว่าสาวอยู่ก็ดีใจอยู่จ้ะหมอต้อมเพิ่นเริ่มติดสปริงเกอร์ให้สาวอยู่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า หมอต้อมเพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นติดเดินระบบน้ำติดสปริงเกอร์สาวอยู่จะบ่ได้ลากสายแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ากะอยู่ในสวน <laughs> ก็จะได้สบายขึ้นแล้วมีเวียกอย่างอื่นเฮ็ดนะจ๊ะ ทยอยติดไปทีละจุดเอานะจ๊ะพี่น้องจ๋าตามงบเฮามีคอยเฮ็ดคอยสร้างไป ฝ่าวเลยตูมเดียวบ่ได้ <laughs> ยากอยู่อันเดียวแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสาวอยู่ก็จะขอตัวไปปลูกแปลงทางด้านนู้นที่บ่าวต้อมเพิ่นคุ้มเฟืองไว้ให้แล้วเดี๋ยวหดน้ำไว้แล้วเดี๋ยวสาวอยู่ก็จะ เอาสลัดมาลงอีกแล้วจ้ะพี่น้องสลัดทั้งพุ่นก็พร้อมลงหลายถาดแล้วนะจ๊ะก็พอดีละแปลงม้วนมื้อนี้ก็ค่อยๆพรวนค่อยๆปลูก สลับกันไปใหญ่พร้อมขายหมุนเวียนอยู่นี่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้านี่ล่ะคืองานของพวกเฮา เดี๋ยวสาวอยู่ก็จะเอาสลัดไปเก็บแล้ว เดี๋ยวจะเอาถาดใบมาปลูกจ้ะพี่น้อง แปลงนี้ก็จะเป็นสลัดหอม หรือว่าผักกาดหอมเฮานะคะ พี่น้องจ้านี่ กำลังใหญ่ๆกำลังงามๆอุ้ยสาวอยู่ก็ได้กำลังงามเลยสาวอยู่ลงได้อาทิตย์หนึงละจ้านี่สวยๆเลยกำลังแตกกออีกจักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆพุ่นละจ้ะ ก็จะเริ่มแล้ว ที่เห็นอยู่นี่ก็มานั่งถอนต้นเขาเอาเฟืองมาคุ้มแล้วเม็ดเขาเพิ่นอัดมาน้ำเฟืองก็ขึ้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็จะแซงต้นผักเฮา มีเวลายามแลงสาวอยู่ก็จะมาปลูกผักแล้วก็อยู่ในสวนจังซี่ล่ะจ้ะ สวยๆเลยแปลงด้านนี้ก็จะเหลือแปลงนี้เดี๋ยวสาวอยู่ก็จะเอาสลัดมาลงคือกันจ้ะ ถาดนี้ก็จะเป็นผักกาดแก้วจ้ะพี่น้องจ้าที่สาวอยู่ลงแปลงไปเมื่อกี้แล้วจ้ะ นี่ถาดนี้เลย ที่สาวอยู่ว่าจะเอาไปลงข้างกันกับแปลงผักกาดแก้วจ้ะพี่น้องจ้าเป็น ผักกาดหอมหรือสลัดหอมที่เป็นช่อกอใหญ่ๆยิกๆนะจ๊ะพี่น้องจ้าที่สาวอยู่เคยปลูกไปแล้วนะจ๊ะนี่เลยเดี๋ยวสาวอยู่จะเอาไปลงเลยไป สลัดหอมพี่น้องจ๋าหรือว่าผักกาดหอมนะจ๊ะนี่ ถ้าผู้ใดอยากจะเลี้ยงให้เพิ่น ต้นใหญ่ลำต้นแข็งแรงกว่านี้ค่อยลงก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าสาวอยู่ว่าซ้ำนี้ก็พอลงอยู่และแปลงสาวอยู่ก็ว่างนำก็เลยว่าให้เพิ่นมาใหญ่ในดินเอาเนาะจ้ะพี่น้อง ด้านหลังสาวอยู่ ก็จะเป็น มะเขือเทศ ที่สาวอยู่ลงปลูกแปลงใหม่แปลงนุ่นก็เพิ่นก็เป็นลูกเนาะจ้ะเริ่มจะว่ายเครือเพิ่นแห้งไปเบิดแล้ว ดกๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ละหน่วยแต่ละช่อพวกเนี้ย สาวยุเฮ็ดใหม่ละจ้ะแปลงนี้เราก็เรียนรู้ไปนำนะจ้ะแปลงที่แล้วบ่พอใจ <laughs> แปลงนี้ก็เลยว่าสาวยุแต่งกิ่งเพิ่นออกบ่ให้ใบเพิ่นหลายบ่ให้กิ่งเพิ่นหลายเดี๋ยวให้กิ่งเพิ่นไปแตกข้างบนเอาสาวยุก็เฮ็ดห่านใหม่จะให้เพิ่นขึ้นมานอนอยู่ในห่านตรงนี้ละจ้ะบ่เอาเพิ่นขึ้นสูงแล้วเพราะว่าเพิ่นหนักหน่วยเพิ่นดกๆเลยช่อนึงน่ะมีทุกลูกเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่กำลังออกเลยนี่น้อยๆติดตามเบิ่งได้อจ้ะพี่น้องจ๋าว่ามะเขือเทศแปลงนี้ของสาวอยู่ สิเป็นจังใดสิอยู่ได้ถึงปีคือแปลงก่อนนุ่นบ่แปลงนี้เดี๋ยวสาวอยู่จะดูแลเพิ่นได้ส่ำใดเพิ่นจะ เป็นจังใดเนาะจ้ะละข้างเนี่ยสาวอยู่จะบ่ให้เพิ่นขึ้นสูงแล้วสาวอยู่จะดูแลใหม่ตัดแต่งกิ่งเพิ่นใหม่ให้เพิ่นเลื่อยแบบสวยๆเลยสาวอยู่จะเฮ็ดได้คือว่าบ่ติดตามเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าวิธีการดูแลมะเขือเทศของสาวอยู่ดูแลแบบใดเดี๋ยวสาวอยู่จะมาปลูกผักต่อจ้ะ มาเบิ่งผักเฮาก่อเลยพี่น้องจ๋า สาวอยู่ก็จะเลือกต้นที่เพิ่นแข็งแรงแข็งแรงละจ้ะปลูกก่อน ที่เหลือก็ค่อย เลี้ยงเพิ่นให้โตขึ้นเรื่อยๆนี่หากเต็มเบ้าเลยจ้ะพี่น้องจ๋าต้นนี้สวยๆแข็งแรงพร้อมลงปลูกแล้ว เลือกต้นสวยๆปลูกก่อน พี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวอยู่ลืมให้อาหารปลามัวแต่เฮ็ดเวียกอยู่ปลูกผักแล้วแล้วก็ใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวมาให้อาหารจากปลากันจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าถ่ากินบ่ได้กินอาหารปลา อุ่น อุ้ยหิว ว่าแต่เฮ็ดเวียกอยู่ในสวน บ่ได้ให้อาหารเพิ่น จะมืดปานใดก็มาถ่ากินบ่ได้ให้อาหารเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้ามัวแต่เฮ็ดเวียกอยู่ในสวน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็จนสิมืดสิค่ำคือเก่าของแต่ละมื้อของสาวยุนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สาวยุก็ขอฝากครอบครัวน้อยๆของสาวยุอุดหนุนพวกเฮาด้วยการเบิ่งคลิปพวกเฮาจนจบเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ว่าสาวยุจะมีอีหยังลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะจ๊ะจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พวกเฮาในเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามีอีหยังดีๆอยากจะแนะนำสาวยุผู้ที่ติดตามสาวยุอยู่แล้วหรือว่าเฮาก็ติดตามก็ขอบคุณหลายๆจากคอมเมนต์มาแนะนำสาวยุได้เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับการปลูกหรือว่าแนะนำในสวนที่สาวยุถ่ายลงแล้วเบิ่งแล้วอยากแนะนำอีหยังก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะสาวยุอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาปรับปรุงในสวนอันใดใส่ได้บ่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันในสวนของสาวยุก็จะเอามาปรับปรุงจ้ะพี่น้องจ้าจังได้คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ บ๊ายบายสวัสดีจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า